วัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Westward Journey นั่นเองนะครับผมหรือว่าเรียกว่าเกมมือถือไซอิ๋วนั่นเองนะครับผมที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเกมไซอิ๋วนะเราจะได้เล่นเป็นงอคงนั่นเองท่านผู้ชมครับนี่มาพร้อมกระบองคู่ใจแบบนี้นี่มาแบบจัดเต็มเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงแรกเลยนะนี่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 ผมว่าน่าจะเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับรูปแบบการเล่นของเกมนี้จะมาในแนวแอคชั่นเลยนั่นเองท่านผู้ชมนี่นี่ เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะนี่ dash ได้ครับ dash ได้ dash หลบครับผม นี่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 
释放技能后等待时机，
นี่นี่โอ้มี slow motion ด้วย
无我花瓣出 现时回击普攻，
ทุบเข้าไปครับทุบเข้าไป
花瓣出现了，就是现在。
เรียบร้อยนะ
无我连招伤害极高，
ก็น่าจะโดนกันแบบหลายกระบวนท่ามากๆเลยนะสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย
你可以多多尝试。
YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center นี่อยู่ในวงล้อมแล้วไงอยู่ในวงล้อมแล้วยังไงแล้วยังไงแล้วยังไง แล้วยังไงไงไงยังไง ยังไง มา
全部皆心怀嗔念，
ลั่นกองรบกันแล้วใช่ไหม
免于受击抑制。
นี่ นี่นี่
攻击敌人可削减其嗔念，无我可断嗔，
นี่ ยังถึกอะ ตีทุบเข้าไปทุบเข้าไปงัดเข้าไปครับผมกระเด็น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 ตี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 
对敌人造成无我断嗔后，短时间内无法再次断嗔。
นี่ครับ dash หลบได้นะ dash เรื่อยๆเลยนะครับ นี่ครับมีกด quick time event ด้วยนะครับมีปุ่มขึ้นมานะ เหมือนโจมตีจุดอ่อนอะไรแบบนี้นะโหโคตรมันเลย นี่ วิโดนไหม คือ cutscene ในเกมก็ทำดีนะ โอเคเรา skip ไปเลยแล้วกันนะครับ เราอาจจะแพ้อันนี้นะครับหรือว่าแพ้พระถังซัมจั๋งนะครับ
别无选择，我们一起冲出天际吧！
<laughs> นี่ครับตีเข้าไปนี่ skill ultimate ก็มาว่ะ เอ้ย ultimate ก็มานี่นี่ นี่ โอ้โห แรงชัดแบบจัดเต็มอ่ะ อันนี้เขาน่าจะให้แบบสู้กันแค่นี้มั้งเดี๋ยวมีคนมาแย่งผมคิดว่านะ หลบครับ นี่โดนนะไป โดนนะไปครับโดนนะไปครับผม นี่ครับ Quick Time Event มาแบบนี้เลย นี่ ตูมมาไปครับผม อย่างเท่ เป็นไงล่ะโอ้โหเหลือ3หลอดนะ HP เขา ผมว่าเขาอาจจะมีท่าไม้ตายเด็ดๆมาแบบโจมตีเราแน่เลย หรือว่าเราจะชนะแบบชนะบาย เออ อะไรมันจะมันขนาดนี้ นี่
紧箍咒你忘了？
ปึ๊บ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 
相信我，
นี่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 
这一切都是天剑的阴谋。
ชึบ
悟空，
จัดไปวัยรุ่น
是执迷不悟吗？
ชึบชึบชึบ
立刻制止他！
ตีเข้าไปหนึ่งกระบวนท่าครับ ตีเข้าไป นี่ครับมาอีกแล้ว Quick Time Event มาอีกแล้ว ชึบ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  ultimate ไม่มาเลยว่ะนานแท้นานแท้ นานแท้นานแท้นานแท้ตีธรรมดาเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ยตีจนเบื่อแล้วนะครับ skill ก็มาแล้วนะครับ นี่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  ตีหัวเข้าไปครับผม นี่ คือแบบสู้กันอย่างเท่เลยนะ
悟空，
อันนี้บอกให้หยุดไม่หยุดเดี๋ยวจะโดนแน่ผมว่าโดนแน่เลย เชื่อไหม
一起冲出去！
สวด
悟空，原谅我。
นั่นไงเรียบร้อยครับผมตาม step นะ ในเมื่อเก่งเกินไปแล้วโดนแบบกักขังไว้หน่อยนะครับเราสามารถทำการ skip ได้นะ ทีนี้นะครับผม เราจะได้ลุยในส่วนของตัวเนื้อเรื่องเพิ่มเติมแล้วนะในช่วงแรกครับมันจะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบเปิดตัวเกมนะครับ
我连招已经练熟，
นี่อันนี้เราจะแบบ ได้เล่น
开始训练
ตรงนี้เลยเหรอ
先使出起手招式，
อันนี้เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะ
继续连击。
แต่ตรงนี้จะเป็นการฝึกนะครับก็คือให้กดอันนี้ก่อนนะครับแล้วก็ดูนะครับกดปุ๊บแล้วก็ปุ๊บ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  ปุ๊บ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 นี่ครับ ทึบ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 เป็นการฝึกนะคือเกมนี้มันเด่นที่ตัว combo นะครับ
莫让他坏了我们的大事。是。
โอ้โดนโดนโดน กดไปฟึบ ฮะ combo ไม่ต้องแล้วอันนี้ นี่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  นี่นี่นี่ นี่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 โอ้โหแต่ละตัวนี้ combo สุดจัดเลยนะครับ มาสู้กันหน่อย มาสู้กันหน่อยลูกพี่ แดดหลบมา นี่ เขามี ท่าให้เราใช้ด้วยนะครับแต่เราไม่ต้องแล้วนะครับจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ มาติดข้างเหรอติดข้างหรือว่าติดเลือดไหลหมายถึงเขาตีเราอ่ะ โอ้โห นี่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 เอ้ยถ้าติด combo แล้วมีแบบนี้ด้วยนะ Quick Time Event แบบอย่างเท่อะอย่างเท่ครับอย่างเท่อย่างเท่ นี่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  ปุ๊บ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 เรียบร้อยครับผมเอาเรื่อง อย่างเอาเลยนะ นี่ครับ ก็ level up นะครับ น่าจะเป็นตัวหลักที่เราได้เล่นนะผมคิดว่านะสำหรับตัวละครที่เราเล่นไปเมื่อกี้นะครับ มาลุยกันต่อครับ นี่ นี่ นี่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 จริงๆควรใช้ combo นะแต่ว่าช่างมันนะครับไม่สนใจแล้วนะแบบนี้ก็มันเหมือนกันนะ
你先去支援山上的族人，
อ้าว เขาไม่สู้เราแล้วเหรอ ดัดขึ้นมาครับ
哟呵，
ขึ้นมาด้านบนเหมือนกัน
漏网之鱼，
นี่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 
和我们一
นี่นี่นี่ อย่างเท่เลยโอ้ยลงมาอีกแล้วนะครับเทพจากสวรรค์นะครับ มา
我们拖住天兵，
ยังไงเนี่ยเราจะโดนอะไรหรือเปล่าเอ่ย
让他们尝尝火龙烈的
มา กำลังแม่งอย่างเยอะ
交给我。
เอาหนีไปแล้วเหรอ หนีไปก่อนนะเขาให้หนีนะหรือว่า กดเรียกอะไรวะ อัญเชิญอะไรมาอัญเชิญอะไรมานี่ไง นี่โดนเข้าไป เฮ้ยมีลูกเล่นแบบนี้ด้วยเหรอแม่งอย่างเจ๋งเลยท่านผู้ชม
耍的什么花样？
ปล่อยลูกไฟแบบอย่างโกงอ่ะ
火焰有禁制，这就是龙王爷爷所说的
ขัดขวางไม่ให้เขาไปนะ
不畏惧的玄
ปล่อยลูกไฟใส่มาตูมตูมตูม นี่ครับ นี่นี่โดนเฮ้ยมันจะเยอะไปไหนเนี่ยบางทีมันก็น่าเบื่อน่ารำคาญนะเฮ้ยอย่าหลุดไปได้นะ อย่าหลุดไปได้นะ
没问题。
เล่นอันนี้เบื่อเลยนี่ครับลงมาแล้วโอ้โห จัดเต็มเลยนะ มา ตูมเฮ้ยคือทำดีมากเลยนะอยากให้เกมนี้เปิดในไทยนะแต่ไม่รู้มันจะสนุกแต่ช่วงแรกหรือเปล่าเนี่ยครับ เนี่ย คือทำดีมากเลยนะ
你们先去帮其他人，
ชอบระบบคอมโบของเกมเนี่ย
天神交给我。
นี่ cutscene ก็เท่หลายๆอย่างก็ดีนะครับมาอีกแล้วไอ้ลูกตุ้มเหรอไอ้ลูกตุ้มเหรอไอ้ลูกตุ้มเหรอไอ้ลูกตุ้มแล้วไง
没听过，
แดดหลบมา
一定要阻止你！
เข้าไปโอ้โหโดนลืมหลบก๊อกสอง ลืมหลบก๊อกสอง นี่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  ultimate ไม่มาเลยนะ นี่ นี่ นี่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  โดนซะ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  โดนซะ โดนซะโดนซะโดนซะยังไง นี่มาแล้ว ultimate รอมานานแล้ว นี่ นี่ ยังเจ๋งครับ อันนี้อย่างกับเล่นไอ้นี่นะ X-Men X-Men
白狼，
กองเล็บครับ X-Men
先助我们抵挡一阵，寿大人和小雨殿下随后便到了。
นี่นี่นี่โดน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  นี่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  นี่หลบหลบ หลบสองชั้นโอ้โหชั้นที่สองหลบไม่ทันว่ะ ใกล้แล้วจะเรียบร้อยแล้วจะเรียบร้อยแล้วอีกนิดเดียว นี่โดนแล้วไหมเรียบร้อยครับผมแพ้ไปโดยปริยายนะ คือตัวละครเราก็เท่นะ หงอคงเมื่อกี้ก็เท่นะครับนะก็ผ่านไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เลเวล4นะ แล้วก็เดี๋ยวน่าจะทำการเล่นในส่วนของตัว chapter ต่อไปอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนั่นเองท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่แบบน่าสนใจนะสำหรับใครที่ชอบ เกมไซอิ๋วนะครับที่เป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ เอาเป็นว่าถ้าสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ